ทำไมต้องเป็นแมลงภู่ต้องย้อนไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ขณะนั้นเนี่ยคือกำลังมาตั้งสวนป่าม่อนพญาอินทร์ใหม่ๆ ที่นี่ของเราจะมีชื่อเสียงในเรื่องของสี่หูห้าตาเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แล้วก็เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยที่รู้จักกันกับช่างที่แกะที่อยู่พม่าเนี่ยได้แกะมาแล้วก็เอามาฝากเข้าพิธีมหาพุทธภิเษกประมาณหกร้อยตัวที่เป็นไม้แกะเป็นโลหะหล่อเนี่ย ห้าพันหนึ่งร้อยแปด ตัว มีเนื้อเงินหนึ่งร้อยแปด ตัว แล้วก็เนื้อโลหะอีก ห้าพัน ตัว ตอนนั้นจำได้เลยว่าเอาไปฝาก คุณกิตวันเป็นคนเอ่อเอานำวัตถุมงคลของทางวัดเนี่ยไปบอกบุญให้กับญาติโยมเพื่อที่จะเอาปัจจัยมาสร้างที่นี่ ประจวบโอกาสเหมาะว่าคุณกิตวันเนี่ยได้เอาไปนำเสนอให้คุณโยมรัตนา ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของแมลงภู่คำของสวนป่าม่อนพญาอินทร์ไลลาก็เอาไปช่วยในการประชาสัมพันธ์บุญ แล้วเราก็ได้ปัจจัยมาสร้างอย่างที่ท่านทั้งหลายได้เห็นอยู่ในขณะนี้แรกแต่เดิมเมื่อก่อนมีแค่กระต๊อบหลังเดียว ไม่มีแม้แต่ไฟฟ้าใช้ไม่มีน้ำประปาใช้ไม่มีอะไรสักอย่าง นับมาถึงปัจจุบันนี้ก็คือเป็นรุ่นที่ห้าแล้ว ได้ปัจจัยมา เยอะมากเลยในการสร้างอย่างที่ท่านทั้งหลายได้เห็นได้ชมก่อนหน้านี้แล้ว โดยหลักแล้วเนี่ยพุทธคุณของแมลงภู่ก็คือว่าป้องกันคุณไสยป้องกันการทำร้ายต่อเด็กเดินทางไกล เป็นที่รักใคร่ของผู้หลักผู้ใหญ่ปกครองคนได้ ฉะนั้นเนี่ยตามความเชื่อของชาวพม่าเลยที่ตกทอดมาจากมามาถึงล้านนาไทยตอนบนของเราเนี่ยเขาก็เลยเชื่อว่าแมลงภู่เนี่ย เป็นสื่อเป็นสัญลักษณ์ของวัตถุมงคลที่ครอบจักรวาลจริงๆ สี่หูห้าตานี่อันนี้ต้องเป็นเอ่อของล้านนาเราเลยอาตมาจะใช้พิมพ์นี้เนี่ยถ้าตามที่ดูเลยคือจะเป็นพิมพ์ยืนสองเท้า เพราะว่าถ้าสี่หูห้าตาเนี่ยในเมืองเหนือเนี่ยจะมีอยู่สองที่ ถ้าพระธาตุดอยเขาควายแก้วจังหวัดเชียงรายเนี่ยคือจะเดินสี่เท้า จะมีลักษณะหน้าเหมือนราชสีห์เหมือนแมว แต่ถ้าว่าเป็นเดินยืนสองเท้าเนี่ยคือจะเป็นของหลวงปู่ครูบาชัยวงศาแห่งวัดพระพุทธบาทห้วยต้ม ซึ่งทุกครั้งถ้าสวนป่าม่อนพญาอินทร์จัดเนี่ยลูกศิษย์เอกทั้งสองของท่านก็คือหลวงปู่ครูบาบุญยังและครูบาแก้วแห่งวัดพระธาตุดอยทีมูจะเดินทางมาเสกให้ทุกครั้ง สี่หูห้าตาเนี่ยส่วนมากจะเป็นที่รู้จักกันแพร่หลายในนามลูกศิษย์ต่างชาติ เพราะมันไปตรงกับเทพเจ้าแห่งความโชคดีของเขาพอดี เราจึงมีชื่อเสียงในด้านการสร้างสี่หูห้าตามาก่อน พิธีวันนี้มีความพิเศษยังไง เอ่อตอนนั้นได้ไปกราบนำเรียนถวายหลวงพ่อ ก็ได้ปรึกษากันว่าเอ่อเนื่องจากปีนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า มีทีท่าว่าจะจะจะดีขึ้นละตอนต้นปี แล้วก็เขาเรียกว่ามันกลับมาอีก ก็เลยคิดกันว่าเอองั้นเราก็สร้างวัตถุมงคลเนี่ยขึ้นมาให้ไว้เป็นเป็นกำลังใจให้ต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บ จึงได้สมญานามขนานนามว่าโชคดีเศรษฐีใหม่ ขอให้ทุกท่านเนี่ยที่ได้รับวัตถุมงคลเหล่านี้ไป จงเป็นผู้ที่เหมือนว่ามีชีวิตใหม่ที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคทั้งโรคระบาดทั้งเศรษฐกิจอะไรเนี่ยขอให้อยู่ด้วยความสุขอยู่ด้วยความมีสติ เราก็จะสามารถดำรงตนอยู่ต่อไปได้อย่าง สุขใจที่สุด ขอเจริญพร